ป๊าด ช่างโก้จะเฮ็ดหยังนี่
ต้มไข่
ต้มไข่ อิหยังคือเฮ็ดแนวนี้ ต้มไข่บัดนี้
โอ้ยสูตรเนาะ
โอ้ย ไผเคยกินบ่ล่ะแบบนี้ ถามแหน่เด้อ ผู้ใดเคยกินต้มไข่เนี่ย เห็นแต่ต้มไข่เป็นลูก อันนี้ต้มไข่เป็นน้ำ
สูตรเนาะ
โอ้ย บ่เคยกินก็สิได้กินบัดนี้ละ พุ่นกำลังซอยหอมบัวลงเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ย บ่เคยกินก็สิได้กินละบัดนี้
บ่ บ่ บ่
ต้มไข่พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นนี่ล่ะ เมนูเด็ดว่าซั่น ช่างโก้เราคิดปั๊บเฮ็ดปุ๊บเลยเด้ นี่เราซอยหัวหอมบัวตอนใหญ่ๆลงก่อนว่าซั่น มันจั่งสิสุกพร้อมกัน โอ้ย บ่เคยกินจักเทื่อแล้วเนาะ เอาแซ่บบ่แซ่บก็ได้ซิมมื้อนี้ล่ะ ช่างพุทธเคยกินบ่ช่างพุทธ ต้มไข่
เคยมื้อนี้แหละ
โอ้ย เอาเบิ่งหน้าตาใกล้ๆ <laughs> ต้มไข่
ต้มไข่แล้วพี่
โอ้ย เป็นจังซี่ตัวต้มไข่นี่ ตายตาย บ่เคยกินจักเทื่อ มานอนนำช่างโก้ ช่างโก้ก็พาเฮ็ดกินทั่วทีปทั่วแดน <laughs> โอ้ย หน้าตาเป็นตากินอยู่ตัวละ
โอ้ย มันสุกสิเลยพี่ เดี๋ยว
เอางุ้มไว้ก่อน งุ้มไว้ก่อน
งุ้มไว้ก่อน
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
เออ ยอดเนาะพี่พุ่นน่ะ
สุกบ่บาดนี้ โอ้ เป็นตากินของเราอยู่
โอ้ย หมดแล้วเนาะ
ไผเคยกินบอกแหน่เด้อนี่
หมดแล้ว
ผู้ใดเคยกิน
หมดแล้วเด้อพี่นั่น
ส่วนข่อยบ่เคยกินแล้วแบบนี้ ไผเคยเฮ็ดกินก็บอกแหน่ว่าเฮ็ดแบบใดจั่งสิแซ่บ
ของเที่ยเนาะ
ต้มไข่เห็นแต่ต้มไข่เป็นลูกเป็นหน่วย อันนี้ต้มไข่เป็นไอ้อิหยังกันล่ะนี่ เอาปิดไว้ก่อนว่าซั่น ใส่ผักอีกเทื่อนึงจั่งสิปรุงเครื่อง
คนเต็มบ้านหลังนั้น
บ่เคยกินก็สิได้กินมื้อนี้ล่ะครับ ส่วนปิ้งปลานั่นเคยกินอยู่ ปิ้งปลานั่น กำลังปิ้งปลาอยู่นั่น
ไปของแซ่บแล้ว
ปรุงแล้ว ก่อนปิ้งปลานั่นเคยกินอยู่นั่น
มันก็พี่แม่นตัวนี้
อันต้มไข่แบบนี้ติบ่เคยกิน
เคยกินมื้อนี้ล่ะพี่
เออ เคยก็สิเคยมื้อนี้ล่ะ เอาเปิดเบิ่งอีกแล้ว ปรุงเครื่องแล้วบ่นี่
ปรุงแล้ว
โอ้ เป็นตากินของเราอยู่ เบิ่งหน้าตาก็ได้ เอาซิม ซิมบาดนี่
ซิมแล้วเจ้า
เอาซิมอยู่ในคนบ่เคยกินเนาะ คนบ่เคยกินก็สิให้ซิมบาดนี่ เอามาซิมทีละ มาตักมาค้ำๆกันน่ะ ตอนไข่เนี่ยพี่ อึ๊บ โอ้ย กลับกล้องบ่เป็นละว่าสิซิมให้เบิ่งก็ได้ คือฮ้อนแท้ บ่นัว บ่นัว
บ่นัว มันปรุงเนาะ บ่นัวบ่ โอ้
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
พี่เอาบ่นัวเลยล่ะ
มา มา มากินต้มไข่นำกัน ไผบ่เคยกิน ไข่น้ำปลาจักหน่อย เอานัวแล้วบัดนี้ มา มาครับ เอา ขอบคุณที่รับชมครับผม